สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงงัวทองกับพ่อว่านครับ เป็นงัวสาวทองแรกนะครับ เด้อ ท้องเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้ครับ ประกันทองครับ มื้อนี้พ่อว่านสิมาขายขาดทุนครับ ขายขาดทุนเป็นรอบที่สองครับมื้อนี้ครับ จังหน่อยพ่อว่านก็กำลังมาครับ เดี๋ยวบ่ตึงทายถ่าครับ พ่อว่านเปิดไว้ครับ สองหมื่นหนึ่งพันครับ ขายขาดทุนได้นี่ครับ ขายขาดทุนรอบที่สองครับ สองหมื่นหนึ่งพันครับโค่นหางใหญ่ๆเป๊ะเล็บเสียบ เป็นแต่ซื้อเป็นแต่เอาของเพิ่นอยู่เด้ครับพี่น้องครับ สองหมื่นหนึ่งพันครับ งัวสาวท้องแรกท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ พูนครับพ่อว่านพ่อตะมาครับ พ่อว่านพ่อตะมาเพิ่นเพิ่นไปกินข้าวเที่ยงอยู่ <laughs> ท้องเจ็ดเดือนครับ สาวท้องแรก สองหมื่นหนึ่งพันครับ ขาดทุนรอบที่สอง ด่วนนะครับ เด้อตัวนี้น่าซื้อสุดๆครับตัวนี้ครับ สาวท้องแรกหนังหนาๆครับ แข้งขาก็ดีเบิดกีบเล็บข้อเท้าดีเบิด นมซีเต้าโค่นหางใหญ่ดี เพศดำดีครับคุณนะโอ้ เป็นแต่ซื้อของเพิ่นอยู่นะครับ ตัวนี้ครับสองหมื่นหนึ่งพัน ขายขาดทุนรอบที่สอง สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับคุณนะ ยางกะงามโอ้สูงจนเถินมึงเนี่ย
ร้อยสามสิบแปด
ลำยาวๆครับลำยาวๆหนังหนาคนเรียบ บอยู่และคลิปนี้ครับสองหมื่นหนึ่งพันครับ ผู้ใดเล่งตัวนี้ไว้เฝ้าตัดสินใจด่วนนะครับ เด้อเป็นแต่ซื้ออยู่ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ เพราะว่านขายขาดทุนรอบที่สองครับท้องเจ็ดเดือน สาวท้องแรกนิสัยเชื่องดี จับได้บายได้รูปได้ครับ จมูกสีดำหน้างาม สดเป็นสด พุ่นนะครับ เบื้องโค่นหางครับ พุ่นนะ โอ้สองหมื่นเอ็ดงวดทองเจ็ดเดือน สาวทองแรกย่างดี เฝ้าซื้อพี่น้องเฝ้าซื้อเฝ้าโทรเฝ้าโทร เฝ้าโทรหาพ่อว่านครับพุ่นนะ หนังหนาหนาสีแดงแดงสีครับ พิกัดอยู่บ้านหนองแสง อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ งัวหูครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงได้เด็กน้อยจูงได้ครับ รุ่นนี้ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ พี่น้องครับ นี่ครับ คุณนะ งัวสดเด้อครับ เด้อเล็บงามครับ เล็บงามดี เล็บใหม่ๆสดๆเลยครับ เพราะว่าเป็นงัวสาวท้องแรก ท้องอยู่ที่เจ็ดเดือน สูงเกือบร้อยสามแปดพนนะครับ ไปลาไป พุ่นนะบุ้ย ต้นซ่อน ไปกินยาโชกินยาโชยาหมดห่างเลยครับ สนใจโทรมาได้อครับเด้อ สองหมื่นหนึ่งพัน เป็นแต่ซื้อแห้ง โทรหาพ่อวานได้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม